สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่จริงว่าแอบถ่ายก็ได้ได๋ แต่ว่าอยากแอบถ่ายว่าพ่อบ้านมากินกาแฟหั้นนะ ร้านเขาดีมาก นี่ ร้านงามๆ เลย การแต่งรถก็สวยๆ เพื่อนๆ มาเด้อ มากินกาแฟ เหลือมนะ <laughs> นี่ พ่อบ้านก็ชวนคุยคักนะ พ่อบ้าน นี่ สวยอะ ชอบการตกแต่งร้านนะ สวยมาก หอมกรุ่นกาแฟสดนะคะเพื่อนๆ นี่ น่ากินมาก พ่อบ้าน
เอ้า ครับ
กินกาแฟ